วันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ วันนี้ลุงก็จะมาพูดหัวข้อเรื่อง รับภัยพิบัติ อี พี ศูนย์สี่ วันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกหก นะครับ ความประมาทคือล้มเหลวนะครับ ลุงพูดในหัวข้อนี้มา ตอนนี้เป็นตอนที่สี่นะครับ ตอนที่หนึ่ง อี พี ศูนย์หนึ่งนะนะว่าด้วยนิยาม แล้วก็ประเภทของภัยพิบัตินะครับ อี พี ศูนย์สอง นี่ว่าด้วยปัจจัยสี่ แล้วก็ ปัจจัยที่ห้าคือพาหนะในการเดินทาง อี พี ศูนย์สาม ว่าด้วยอาคารมั่นคง แล้วก็ อุปกรณ์ของใช้ที่จำเป็นที่จะต้องจัดหาหรือเตรียมไว้นะครับ อี พี ศูนย์สี่ สำหรับในวันนี้คือจะว่าด้วยเรื่องปกิณกะของการรับภัยพิบัติสารพัดอย่างที่ลุงจินตนาการได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะรับฟังต่อไปเนี่ยขอให้รับทราบว่า ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นจินตนาการ นะครับ มันยังไม่เกิดขึ้น จริงทั้งหมด มันอาจจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้น ในอดีตและก็ในปัจจุบัน นะครับ เราก็สามารถจะใช้แนวโน้มในอดีตและก็ในปัจจุบันเนี่ยพยากรณ์อนาคตได้ แต่ว่า ก็ไม่มีใครตอบได้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นไปตามที่เราจินตนาการมากน้อยเพียงไรนะครับ ก็ถือว่าฟังฟังไว้ เป็นประโยชน์แล้วกันนะ เพราะลุงจะพูดในแง่ที่ว่าทำไปแล้วเนี่ยไม่ก่อให้เกิดผลเสีย ไม่ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่าน นะครับ หรือเพ้อเจ้อนะครับ แต่ว่าใครทำคนนั้นก็ได้แก่ตัวเองนะ ใครไม่ทำคนนั้นก็ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้นะครับ ลองฟังดูนะ ว่ามันจะ เป็นไปตามที่ลุงพูดหรือเปล่านะ ก็มาเริ่มเรื่องกันเลยละกันนะ อี พี ศูนย์สี่ นะครับ ในหัวข้อแรกลุงจะพูดถึงปณิธานในการดำรงชีวิต ก่อน ขณะและหลังเกิดภัยพิบัติ นะครับ ปณิธานในการดำรงชีวิตของมนุษย์และของคนทั้งหมด ทั้งมวลเนี่ยนะ ในในโลกนี้ ก่อนขณะและหลังเกิดภัยพิบัตินั้น ควรจะต้องดำรงอยู่ในตามคำสอนของศาสนาพุทธ นะเป็นหลักนะ ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาประจำ จักรวาล เป็น เป็นคุณสมบัติของภพ นะครับ แล้วก็เป็นที่เคารพของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะ ท่านทั้งหลายที่เข้าไม่ถึงในเรื่องสิ่งเหล่านี้ ท่านอาจจะคิดว่าหลวงพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่เพ้อเจ้อ ไม่เป็นไรตายแล้วรู้เอง <laughs> เพ้อเจ้อหรือไม่นะโอเค ทีนี้ก็รับฟังไปก่อนละกันจะเชื่อไม่เชื่อก็รับฟังไปก่อนนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราประกอบไปด้วยสติปัฏฐานสี่ คือ ความมีสติระลึกรู้ในอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ประกอบไปด้วยสัมมัปปธานสี่คือละความชั่วทั้งปวงและกระทำแต่ความดีนะครับ หลักๆเป็นอย่างนี้นะประกอบไปด้วยอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะหัวใจของความสำเร็จ เรียกอิทธิบาทสี่นะครับ อิทธิบาทสี่เนี่ยใช้ได้ทั้งในและนอกสมาธิถ้านอกสมาธิหมายถึงกายเนื้อถ้าในสมาธิฌานสี่หมายถึงกายทิพย์นะครับ อินทรีย์ห้าพละห้านะครับอันนี้เพื่อสร้างเสริมตบะสมาธิ ปัญญาให้แข็งแกร่งแก่งกล้านะครับเมื่อมีสมาธิปัญญาแก่งกล้าด้วยความเพียรและสติแล้วเนี่ย ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับ มันเป็นคนที่ไม่ประมาท โพชฌงค์เจ็ดอันนี้ทำให้เกิด เป็นปัจจัยทำให้เกิดสัมมาทิฏฐิ ค้นคว้าหาความจริงนะครับชาวพุทธจะไม่มองโลกในแง่ความสวยหรือจะไม่มองโลกในแง่โลกสวยนะ แต่จะมองให้ตรงความเป็นจริงอะไรที่ว่าดีก็ว่าดี อะไรที่ว่าไม่ดีก็ต้องรู้ว่าไม่ดีนะแล้วก็หลีกเลี่ยงเสียนะครับ ไม่มองโลกในแง่ไร้เดียงสา ไม่หลงยึดติดอยู่ในโลกธรรมสี่นะครับ ต่อไปนะมรรคมีองค์แปด อันนี้เพื่อทำให้เกิดสุดท้ายแล้วคือเกิด สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิคือสมาธิที่ทำให้เกิดปัญญา พูดในภาษาพระอภิธรรมก็คือว่าวิปัสสนาญาณ ญาณคือปัญญา วิปัสสนาคือปัญญาที่เกิดจากการรู้เห็นในการพิจารณาธรรมะตามความเป็นจริงนะครับ อันนี้ลุงก็ได้พูดไปแล้วนะในหัวข้อก่อนหน้านี้นะในเรื่องของ อี พี ที่กล่าวถึงเรื่องการเตรียมตัวตายในตอนต่างๆกันนะใน episode หรือ อี พี ต่างๆก็ไปหาฟังดูได้ในก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ ในหัวข้อเรื่องการออกจากโลกธรรมสี่ใน อี พี ต่างๆนะครับ แล้วก็ลุงก็จะบอกว่า อะไรนะที่เราไม่เคยทำ ในขณะปัจจุบันเนี่ยนะ อนาคต เราก็จะไม่เคยทำและทำไม่เป็นนะ <laughs> อะไรที่ไม่เคยเรียนรู้ในอดีตและในปัจจุบันเนี่ย อนาคตก็จะไม่เคยเรียนรู้มาก่อนนะจะต้องไปรอให้มี มีอ่าผู้สอน มีครูอาจารย์มาสอนสั่งในภพภูมิข้างหน้าเนี่ยซึ่งมันยากมากๆนะครับมันไม่ใช่เราจะไม่ใช่คนโชคดีมากขนาดนั้นทุกคนนะ บางคนเมื่อตายไปแล้วก็จะไปจุติใน อ่า ในนรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกนะบางคนก็ไปจุติใหม่ในภพภูมิของเดรัจฉานเป็นหมูหมาวัวควายให้เขาเชือดให้เขาเอาเนื้อไปกิน นะทำนองนี้เป็นต้นนะกว่าจะได้กลับมาเกิดเป็นคนเนี่ยมันไม่ง่าย ไอ้ที่พูดมาอย่างเงี้ยบางคนก็หัวเราะบอกว่าพิสูจน์ไม่ได้เอาละไม่เป็นไร พอไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย พอไปจุติใหม่นะเป็นวัวเป็นควายก็จะจะเสียใจมากๆวัวควายบางตัวนะขนาดร้องไห้นะครับน้ำตาออกมาเป็นสายเลือด เพราะคิดได้เมื่อสาย รู้งี้ไม่น่าทำเลยไม่น่าประมาทเลยนะครับดังนี้เป็นต้นนะ อะไรที่ไม่เคยทนจะทนไม่ได้ นะครับถ้าเกิดภัยพิบัติฉันยอมตายดีกว่า ให้มันจริงไปเถอะนะเอาเข้าจริงๆแล้วกว่าจะตายได้มันก็ลำบากยากเย็นและเป็นการตายอย่างขาดสติ นะครับ ทุกคนนะเกิดมาแล้วต้องตายอันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับทุกคนก็อ้างว่าฉันไม่กลัวตายความตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าหากว่าตายยังขาดสตินะครับเพราะว่า ความเข้มแข็งในการปฏิบัติ อบรมทางจิตเนี่ยมันไม่กล้าแข็งพอมันไม่มากพอเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะไปอบายภูมิได้ง่ายมาก ขาดสติขาดสติเป็นยังไงก็เป็นไปตามวิบากกรรมคือกรรมที่ส่งผล นะครับกรรมที่เราสะสมไว้ถ้าเป็นกรรมดีเนี่ยนะครับ กรรมดีเหล่านั้นก็จะมาเป็นกลุ่มของกรรมเนี่ยคือคือเจตนาเจตนาเจตสิกนะคือคุณคุณสมบัติประกอบจิต ในภาษาพระอภิธรรมนะครับก็คือว่าเมื่อจะตายนะ ภวังคจิตดวงสุดท้ายนะนะครับที่เกิดระหว่าง จิตแต่ละดวงเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยประกอบด้วยวิบากจิต วิบาก ขอโทษนะวิบากเจตสิกพูดมาทุกทีผิดทุกทีนะครับเพราะว่ายังไม่เข้าใจถึงแก่นแท้นะครับ ก็จะถูกครอบงำด้วยวิบากเจตสิกนะ ซึ่งเป็นกลุ่มกุศลหรืออกุศลแล้วแต่ว่าบุญกรรมที่ทำเอาไว้ นะครับความดีความชั่วที่เราสะสมไว้นะ ถ้าหากว่าในชีวิตนี้ทำแต่กรรมชั่วมากกว่ากรรมดี นะครับหรือบางคนทำกรรมดีมามากแต่ว่ากรรมชั่วไปทำสักครั้งหนึ่งพลาดไปครั้งหนึ่งแต่ว่ามันหนักหนาสาหัสเนี่ยนะครับ มันก็ต้องไปรับผลกรรมชั่วอันนั้นก่อนนะ ไอตัวอกุศลเจตสิกเนี่ยมันจะไปเข้าเข้าครอบงำ ภวังคจิตให้เป็นปฏิสนธิจิตใหม่นะ ไปสู่อบายภูมิทันทีนะครับใหม่ๆก็อาจจะเกิดเป็นสัมภเวสีคือวิญญาณที่ตายในณสถานที่นั้นเช่นบุคคลที่ตายโดยอุบัติเหตุเฉียบพลัน ไม่มีเวลาที่จะเตรียมการ นะที่ตายก่อนอายุขัยนะก็เป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ประจำณตำบลที่เขาตาย นะครับ อันนี้เป็นต้นนะเช่นทหารรบกันเนี่ยแล้วมันมีลูกปืนบินบินวิ่งเข้าเข้าหาร่างกายตายทันทีเขายังไม่มีเอ่อเขายังไม่ได้หมดอายุขัยนะเขาวิญญาณเขาจะอยู่อยู่ตรงนั้นน่ะนะครับ นะบางคนวิญญาณก็อาจจะกลับบ้านด้วยความเคยชิน นะครับก็คือว่าตายแล้วก็ พาตัวเองกลับบ้านไปค้นข้าวของในบ้านค้น กับข้าวในตู้กับข้าวมามากินมาทานต่างๆเพราะยังติดอุปทานของมนุษย์อยู่นะ ทำตรงนี้เป็นต้นก็ทำให้ที่บ้านนะที่สมาชิกที่บ้านได้รู้ว่าบุคคลคนนี้ตายไปแล้วต่างๆเกิดความกลัวต่างๆทำนองนี้เวลาอยู่ก็ไม่ได้กลัวอะไรนะ แต่พอเราตายแล้วไม่มีใครรักใครชอบเลยมีแต่คนกลัวหมด <laughs> ทำนองนี้มันต้นจริงแล้วก็เป็นเรื่องปกติอ่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ มีสองร่าง นะ ในกายเป็นเป็นกายอ่ากายเนื้อนะกายเนื้อแล้วก็กายทิพย์ ประกอบอยู่นะมนุษย์เนี่ยหรือสัตว์ทุกทุกอ่าทุกรูปนามเนี่ยนะ มันจะมีกายอยู่สองกายหยาบกายละเอียดนะครับกายหยาบก็อยู่ข้างนอกกายละเอียดอยู่อยู่ข้างใน นะครับ อันนี้มันต้นนะว่ากายการตายก็คือการสลายของกายกายหยาบ กายละเอียดก็จะหลุดออกมานะครับก็เป็นไปตามบุญตามกรรมอ่ะนี่คือหลักการของพระอภิธรรมในศาสนาพุทธซึ่งสามารถอธิบายได้เพียงศาสนาเดียวในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าศาสนาพุทธเป็นหลักสากลของจักรวาล นะครับ ศาสนาพุทธเข้าได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ เป็น ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับหลักวิทยาศาสตร์หลายๆอย่างเนี่ยเข้าไม่ถึงศาสนาพุทธนะเดี๋ยวลุงจะพูดต่อไปนะ ลุงจะยกตัวอย่างของ ผลลัพธ์นะของการไม่ไม่ ปฏิบัติธรรมนะครับ ไม่ปฏิบัติธรรมและมีความประมาทก็คือว่าจิตใจและกายสังขารจะแตกดับ แตกต่างจากผู้ปฏิบัติธรรม อย่างที่ลุงพูดพูดไปแล้ว ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเวลาจะตายเนี่ย ถ้าหากว่าเขาปฏิบัติธรรมเขาสามารถปฏิบัติธรรมได้เนิ่นนานแล้วก็มีสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะครับเขาจะมีสติแม้กระทั่ง ก่อนจะตายประมาณ เสี้ยววินาทีนะครับ ก่อนที่ จะเกิดปฏิสนธิจิตเนี่ยนะครับเขาก็จะมีมีสติรู้ว่าตัวเองกำลังจะตาย นะในช่วงนั้นเวทนาไม่มีแล้วนะ ในช่วงที่กำลังจะตายนะอายตนะ ที่เป็น ทั้งหกเนี่ยนะครับอายตนะทั้งหกเนี่ยยกเว้น ทางทางมนสิ ทางมนสิการนะแต่ทั้งทั้งห้าก็เนี่ยโอเค อ่าหูตาลิ้นจมูก สัมผัสเนี่ยมันหายไปหมดละนะครับ มันอาจจะบางคนก็ บางคนอาจจะบอกว่ารู้สึกเย็นเหลือเกินหนาวเหลือเกินบางคนบอกมันสว่างไปหมดบางคนมันจะบอกก็บอกว่ามันมืดไปหมด ไอ้สว่างคือลุงเข้าใจเองนะว่าไปสู่สุคติ ส่วนมืดเนี่ยก็ไปสู่อบายภูมินะครับ <coughs> นะ ทำนองนี้เป็นต้นแต่ว่าเวทนามันหายฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าเราตายอย่างมีสติแล้วเราจะต้องเจ็บปวดทรมานถึงจุดสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่เจ็บปวดทรมาน มันจะมีแต่ว่าหนาวนะครับมืดสว่าง นะก็ไม่มีอะไรเลยรอให้เกิดปฏิสนธิจิตตาม ตามวิบากกรรมหรือตามวิบากเจตสิกเท่านั้นเองนะครับ เราจะรู้อย่างนี้ได้อย่างไร เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าที่ลุงพูดมาเป็นความจริง พิสูจน์ได้ก็โดยการทำวิปัสสนากรรมฐานและถอดกายทิพย์ ให้ได้ฌานที่สี่ นะครับระหว่างถอดกายทิพย์ให้ได้ฌานที่สี่ทดลองตายดูก็ได้ แล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปคัดค้านลุงนะ <laughs> ลุงจะยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งนะเรื่องของเอ่อ อะไรที่ไม่เคยทำจะทำไม่เป็นอะไรที่ไม่เคยทนจะทนไม่ได้ อันนี้เป็นจินตนาการของเอ่อ ของฝรั่งนะฝรั่งนี้เขาก็ เขาเข้าใจในเรื่องนี้ดีนะแต่บางทีเขาก็ขาดความรู้ทฤษฎีด้านพระอภิธรรม แต่ว่าหลักๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้ อย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะที่จะสร้างตามจินตนาการของเขาเนี่ยก็คือ Book of Eli บุคคลผู้นี้ก็คือบุคคลที่ทำภารกิจหลังโลกแตก <laughs> หลังหลังภัยพิบัติของโลกนะ เออเขาเป็นคนที่ตาบอดนะ ตาบอดแต่ยังตั้งใจทำความดีหลังเกิดภัยพิบัติ ปกติแล้วคนตาบอดนี่หมดกำลังใจแล้วนะไม่อยากทำอะไรแล้ว ชีวิตนี้ก็ต้องมีไม้เท้าแล้วก็มีคนพาไปจูงไปใช่ไหมทำนองนี้เป็นต้น หมดจินตนาการทุกอย่างแล้วต่างๆเนี่ยนะแต่ท่านผู้นี้ตาม ตามหนังสือเล่มนี้นะอืมก็เดินทางด้วยเท้านะมีความสามารถครบเครื่อง นะด้านความรู้ปรัชญาชีวิต การป้องกันตนเองนะครับหูตา หูตาหูไวสัมผัสไวนะครับแต่ถึงแม้ว่าตาจะบอดนะ แข็งแรงดีเป็นบุคคลที่แข็งแรงมากมีปณิธานที่แน่วแน่ไม่เลิกล้มอะไรง่ายๆนะครับในการอะไรในการทำเพื่อความดีงามและความถูกต้องและส่วนรวม นะครับเห็นว่า ในหนังสือเล่มนี้ก็จะเน้นเห็นว่าแม้กระทั่งคนตาบอดเขาก็ยังไม่เลิกเลิกล้มทำความดีเขายังไม่ปล่อยให้ตนเองพัดพาไปตามกระแสกิเลสและความหดหู่หมดกำลังใจนะ ทำนองนี้เป็นต้นลุงก็คิดว่าหลายท่านคงจะเอา ตัวอย่างตามหนังสือ Book of Eli นี่เอาไปใช้ในการดำรงชีวิตนะ ปณิธานในการทำความดีงามถูกต้องเนี่ยจะต้องมีอยู่กับตัวเรานะครับเพื่อให้เราไปสู่ภพภูมิเบื้องหน้าและเป็นที่เคารพเชิดชูของ สัมพสัตว์และเทวดาทั้งหลายนะครับในภพภูมิที่สูงกว่านี้นะครับ อันนี้ความดีงามนี่ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่จักรวาลต้องการ นะครับใครๆก็ต้องการใช่ไหมเรื่องความถูกต้องดีงามนะครับ แต่ว่ามีคน น้อยมากมีคนไม่น้อยนะมีคนไม่น้อยนะที่ไม่ต้องการความดีงามนี้นะ ปฏิเสธความดีงามนี้ด้วยว่ามีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนเองเชื่อนะครับแล้วก็ไม่เปิดใจไม่พิสูจน์ว่าไอ้ที่ ลุงพูดมาเนี่ยหรือที่ตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยมันจริงหรือไม่ทั้งทั้งที่หลักคำสอนในพระอภิธรรมเนี่ย ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้พิสูจน์ได้กระทำด้วยตนเองได้รู้เห็นด้วยตนเองก็ยังไม่ทำนะก็ยังปฏิเสธนะครับ เอาแต่เชื่อในสิ่งที่ตนเองถูกฝังหัวหรืออบรมมาอันนี้เป็นเรื่องของ ความยึดมั่นถือมั่นหรืออุปาทานที่ปราศจาก ศรัทธาที่ถูกต้อง ศรัทธาที่ถูกต้องก็คือศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญาปัญญาคืออะไรปัญญาก็คือสิ่งที่รู้แล้วพิสูจน์แล้วว่าจริง เป็นไปตามนั้นจริงนะครับเมื่อเขาไม่ยอมพิสูจน์ไม่ยอมเปิดใจเขาก็ต้องงมงายอยู่กับศรัทธาที่ปราศจากความปัญญาหรือศรัทธาที่เป็นไปด้วยความเชื่อเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็เป็นเรื่องกรรมของเขาเองนะจะช่วยไม่ได้นะครับ หรือนะครับหรือ บุคคลที่ต้องการแต่แต่ไม่ยอมทำด้วยตนเองนะเอาแต่ฉกฉวยเบียดเบียนผู้อื่นเพื่อให้ได้โลกธรรมสี่ เนี่ย ชอบ ชอบอยู่เหนือผู้อื่น นะด้วยการใช้อำนาจหน้าที่นะครับ บุคคลผู้นี้ก็เกิดมาเพื่อจะแสวงบุญเก่านะครับจะไม่ได้สร้างบุญใหม่นะ เมื่อตายไปแล้วโอกาสที่จะเข้าถึงอบายภูมิเนี่ยย่อมมากกว่าบุคคลปกติเป็นธรรมดา นะโอกาสที่จะกลับมาเกิดเป็นคนที่ สมบูรณ์ด้วยโลกธรรมสี่ จึงมีริบหรี่มากน้อยมากหรือเกือบจะเป็นไปไม่ได้ คือจะต้องไปใช้กรรมที่ตัวเองกรรมไม่ดีที่ตัวเองทำมาใน ในชาติที่ก่อนที่จะตายก่อนนะ มันเป็น วิบากวิบากกรรมก่อนหมดวิบากกรรมแล้วจึงจะ จึงจะได้รับโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์ ได้รับโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์แล้วโอกาสที่จะเข้าถึงพระพุทธศาสนาก็นับว่าน้อยมาก นะเมื่อเข้าถึงพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาแล้วนะโอกาสที่จะได้ปฏิบัติธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมก็ยิ่งน้อยลงไปอีก <laughs> เป็นเป็นเลขยกกำลังไม่ใช่เป็นลีเนียนะไม่ใช่เป็นเส้นเป็นสมการเส้นตรงแต่เป็นเลขยกกำลังดังนั้นแล้วเนี่ย พุทธมามกะนะครับผมลุงจะพูดถึงเฉพาะพุทธมามกะคือ พุทธบริษัทนะ นะครับในร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเข้าถึงดวงตาเห็นธรรมได้จริงๆด้วยปัญญาเนี่ยนะครับมันมีแค่ประมาณไม่ถึง ลุงว่าไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป นอกนั้นก็เป็นการนับถือหรือศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นเพียงพิธีกรรมประเพณีแล้วก็เปียกเปลือกกับพีนะ น้องนี้เป็นต้นนะ อาการเข้าถึง พระพุทธศาสนาพุทธที่เรียกว่าดวงตาเห็นธรรมนะคืออะไร ก็คือการได้ บรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้น เท่านั้นนะส่วนนอกนั้นก็ ประกาศตนเองว่า ยึดมั่นในไตรสรณคมแต่เข้าไม่ถึงก็ก็ไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมนะครับอันนี้ลุงก็เอามาจากพุทธประวัตินะ คำว่า เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงไปเทศนาสั่งสอน พุทธบริษัทแล้วเนี่ยก็มีบางท่านนะที่รับฟังคำเทศนาแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลชั้นต้นเป็นอย่างต่ำนะเป็นเบื้องต่ำ ขึ้นไปลุงก็เอาประโยคนี้มาใช้ใน การบรรยายคลิปครั้งนี้นะ ในหลักของศาสนาพุทธแล้วเนี่ยจิต เป็นพลังงานจิตเป็นธาตุรู้ เป็น element element แปลว่าธาตุเล็กที่สุดมันเล็กกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะจิตนะครับไม่มีอะไรเป็นพลังงานส่วนเล็กที่สุดนะ ที่เกิดดับเกิดดับต่อเนื่องเป็นธรรมชาติ เกิดดับเกิดดับเนี่ย เป็นความถี่เป็นธรรมชาติของของจิตเองเป็นธรรมชาติของพลังงานเอง พลังงานเนี่ยเช่นแสงของดาวฤกษ์เนี่ยถ้าเราจะมองเห็นดาวฤกษ์เนี่ยเป็นดาวที่มีพลังงานนะครับเป็นดาวกำเนิดพลังงาน เราเอากล้อง ดูดาวไปส่อง ในบนท้องฟ้าเราจะเห็นว่าดาวฤกษ์จะมีแสงระยิบระยับ อันนั้นคือดาวฤกษ์แต่ถ้าดาวดวงใดเป็นดาวที่ไม่ได้กำเนิดพลังงานแต่ว่ารับพลังงานมาจากดาวฤกษ์แสงเขาจะนิ่ง นะครับนั่นคือพลังงานนะครับพลังงานมาจากดาวฤกษ์ดาวฤกษ์ก็แสงระยิบระยับนั่นคืออะไรคือความถี่ นะในสากลจักรวาลนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าพลังงานและความถี่แล้วก็พลังงานและความถี่ส่วนหนึ่งก็คือจิต นะครับ ที่เราพูดถึงกันเองนี่เองนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ในทวารของจิตในมนสิการของจิตเนี่ยนะถ้าเรานั่งสมาธิดูเนี่ยหลับตาลงทำจิตให้นิ่งนะครับ ความสงบเกิดขึ้น สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือ การเกิดดับ เหมือนแสงดาว ในความมืดเมื่ออายตนะของจักษุ ปิดลงนะครับสังเกตให้ดี มันจะไม่มืดจริงแต่มันจะมีเป็นจุดเล็กๆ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 นะ ถ้าตามภาษาศัพท์ทางการแพทย์จุดนั้นก็คือ ประเซนประสาทของของ ของประสาทในตา ซึ่งมันก็จะมีช่องว่างนะครับ คนที่ตาดีช่องว่างของจุดดำมันก็จะน้อยนะครับคนที่ชราภาพมากแล้วหรือก็ตาไม่ดีนะสายตาแย่เนี่ยจุดดำในในจอประสาทตาเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นคนที่ตาบอดก็คือคนที่มีจุดดำเต็มไปหมดไม่มีจุดขาวไม่มีความสว่าง นะครับหรือไม่ก็มีความสว่างอย่างเดียวไม่มีจุดดำ ไม่มีความสมดุลของพลังงาน นะครับดังนี้เป็นต้นเมื่อไม่มีความสมดุลของพลังงานก็คือเกิดพยาธิสภาพขึ้นลุงก็หวังว่าอืมสิ่งเหล่านี้นะคือความรู้เนี่ยทางพุทธศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ประมาทนะครับก็เตรียมรองรับภัยพิบัติ นะครับได้ดีขึ้นนะครับการตั้งรับภัยพิบัตินั้นไม่จำเป็นจะต้องเอ่อไปลงทุนอะไรมากมายนะแต่ต้องใช้ระยะเวลามีการเตรียมตัวทางทางทางร่างกายหรือทางด้าน physical แล้วก็ mental นะครับคือทางจิตใจนะให้มันมั่นคงในการที่จะรองรับภัยพิบัติภัยพิบัติอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุในในในประเทศเราก็คือว่าการไม่มีรัฐสวัสดิการ <laughs> ถือว่าเป็นภัยพิบัติประเภทหนึ่งนะก็ต้องหาวิธีการนะที่ว่าจะจะทำยังไงให้มันเอ่อ อยู่รอดได้ในสภาวะที่ประเทศเราเนี่ยไม่มี รัฐสวัสดิการนะครับเงินที่รัฐบาลช่วยเหลือมาเดือนละ หกเจ็ดร้อยหรือประมาณสี่ห้าร้อยต่างๆนะมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันทำให้เพียงแต่ว่า ดีกว่าดีกว่าไม่มีอ่ะนะครับดีกว่าไม่มีแต่ว่าถามว่าแล้วมันจะอยู่รอดถึงเดือนไหมมันไม่ถึงละนะครับแต่ว่าเอาละ เขาทำได้แค่แค่นี้นะครับรัฐบาลมีสติปัญญาทำได้แค่นี้ก็รับมามาเท่านี้ที่เหลืออยู่เราก็ต้องทำต่อเองนะครับ คนในโลกนี้มันไม่ได้ว่าจะเก่งกันเหมือนกันทุกคนนะประเทศบางประเทศเนี่ยเขามีรัฐสวัสดิการดี ว่าหมดเกษียณแล้วสามารถไปเที่ยวรอบโลกได้ <laughs> ไปใช้ชีวิตที่ ที่มีความสุขสบายได้อย่างเช่นฝรั่งหลายหลายคนเนี่ยเวลาใช้ชีวิตในวัยหลังเกษียณเนี่ยด้วยการมามีบ้านเล็กบ้านน้อยในประเทศไทย นี่คือตัวอย่างที่ลุงยกให้ฟังนะแต่ว่าเราจะไปมีคนแก่ในประเทศไทยจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยในประเทศอื่นได้ไหมมันไม่ได้ลำพังจะเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดนะลุงยกตัวอย่างให้ฟังอันนี้ก็ถือเป็นภัยพิบัติประเภทหนึ่งนะครับที่เราจะต้องแก้ไข แต่เนิ่นๆด้วยความไม่ประมาทนะครับลุงก็หวังว่า การที่ลุงบรรยายมาทั้งหมดเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจในเรื่องของรับภัยพิบัติตามที่ลุงพูดได้ดีขึ้นนะมันไม่ใช่ว่า โลกถล่มทลายอย่างเดียวนะมันเป็นที่ตัวเราเองด้วยในขณะนี้ด้วยถึงมันไม่เกิดจาก มหาภูตรูปสี่ดินน้ำลมไฟมันก็เกิดกับตัวเราเอง เราอย่าลืมว่ามหาภูตรูปสี่ดินน้ำลมไฟมันก็อยู่ในร่างกายเรามันก็คือพยาธิสภาพซึ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือพยาธิสภาพแบบหนึ่งนะครับโอเคหวังว่าทุกท่านคงจะ ทำ ทุกท่านคงจะมีความตระหนักตระหนักรู้นะครับในเรื่องภัยพิบัติแล้วก็เอาตัวเองรอดนะครับจากสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมถึงลุงด้วยนะลุงก็พยายามขนขวายอยู่นะถึงแม้ว่าจะแก่แล้วเนี่ยแต่ตราบใดก็ยังลุกขึ้นยืนได้ยังทำงานได้ลุงก็ยังขนขวายต่อไปเพราะว่าที่จริงลุงเองไม่อยากขนขวายหรอก แต่ถ้าไม่ขนขวายมันก็ไม่มีข้าวสารกรอกหม้อนะ ไม่มีใครมาช่วยเหลือลุงนี่นะ ไอ้เบี้ยชราภาพมันก็อยู่ได้วันสองวันเท่านั้นแหละนะครับอ้าวขอให้ท่านโชคดีนะในการดำรงชีวิตแล้วก็รับภัยพิบัติสวัสดีครับ